ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ในปัจจุบันนั้นยังคงเป็นที่สนใจเข้ามาเยี่ยมเยือนจากผู้คนที่เดินทางจากทั่วทุกสารทิศทั่วโลกที่ต่างรับรู้เรื่องราวที่ถูกกล่าวขาน ในเหตุการณ์กู้ภัยสถานโลก 13 ชีวิตทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน วันที่ 10 กรกฎาคม 2563 ครบรอบ 2 ปีเต็มกับความสำเร็จจากการกู้ภัยนำ 13 ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ความทรงจำถูกฉายขึ้นมาอีกครั้งกับการรวมตัวกันของทีมปฏิบัติงานหลากหลายภาคส่วนทีมกู้ภัยทั้งทีมนักดำน้ำทหารนักดำน้ำถ้ำระดับโลกทีมนักดำน้ำจิตอาสาทีมจิตอาสาในถ้ำทีมนักกู้ภัยบนเขา และทีมหมูป่าอะคาเดมี่ทั้ง 13 ชีวิตที่มาณวันนี้เจริญวัยขึ้นเป็นลูกผู้ชายที่แข็งแกร่ง และพวกเขายังคงระลึกถึงการรอดชีวิตจากความช่วยเหลือที่กลายเป็นตำนานความสำนึกในการเสียสละเป็นบทเรียนที่ประเทศไทยและหลายๆประเทศทั่วโลกต่างนำมาถอดเพื่อเรียนรู้การกู้ภัยในถ้ำน้ำที่ลึกมีอุปสรรคขวางกั้นในการกู้ภัยมากมาย ย้อนไปช่วงแรกๆของเหตุการณ์ในที่ประชุมศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานในขณะนั้น นายกรัฐมนตรีได้สั่งการโดยอัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานการปฏิบัติมาเป็นแนวทาง จึงทำให้ทุกภาคส่วนร่วมแรงร่วมใจภายใต้การดำเนินการของนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายในวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย ทำให้เกิดการรวมใจเป็นหนึ่งของเจ้าหน้าที่นักดำน้ำหน่วยซิลนักดำน้ำจิตอาสาในประเทศไทยและจากนานาชาติทั่วโลก ภายใต้การทำงานอย่างมีระบบและสามัคคี เหนือสิ่งอื่นใดความสำเร็จจากเหตุการณ์นี้ มาจากความห่วงใยและพระเมตตาอย่างใหญ่หลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อ 13 ชีวิตทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่และครอบครัว พระองค์ทรงติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ทุกระยะอย่างใกล้ชิดไม่ลดละ หากทีมกู้ภัยขาดอุปกรณ์สิ่งใดในการกู้ภัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานความช่วยเหลือโดยทันที โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดซื้อที่ไม่สามารถจัดซื้อตามระบบราชการได้ทันเวลาเพื่อให้สามารถนำมาใช้ในการกู้ภัยได้ทันเหตุการณ์ สนับสนุนเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการที่ทำงานท่ามกลางความมืดมิดภายในถ้ำและฝนที่ถล่มลงมาอย่างต่อเนื่อง ยังความปลาบปลื้มใจแก่ผู้ปฏิบัติงานอย่างล้นพ้น
เมืองไทยเนี่ย เหนือกว่าประเทศอื่นทั่วโลกเลย ที่เรามีสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่แข็งแกร่ง นะครับโดยเฉพาะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านเนี่ย เฝ้าดูนะครับพระองค์ติดตามข่าวสาร แล้วก็ให้กำลังใจพระราชทานมาอย่างใกล้ชิดมากเลย นะครับ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับผมกราบเรียนพวกเราเลยว่า บางสิ่งเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รับรู้แต่ถ้าเราไม่ได้รับของพระราชทาน จากพระองค์ในหลายๆเรื่องเนี่ย ผมยืนยันว่า เรามีทีมงานเก่งแค่ไหนเราก็ไม่สำเร็จ ตัวสำคัญที่สุด ในภารกิจที่เราดำน้ำใน3วัน 8-9-10 กรกฎาคมปี 2561 เนี่ย เราคำนวณถังออกซิเจนที่เราต้องใช้ ว่าต้องใช้ประมาณ600ถังเพื่อความปลอดภัยของผู้ดำน้ำทุกคนรวมถึงผู้เชี่ยวชาญชาวต่างประเทศ ปกติแล้วเราเห็นว่าเราดำน้ำเนี่ย จะใช้ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งถังออกซิเจน แล้วเราก็จะนำกลับมาเติมออกซิเจนแต่ในภารกิจที่เสี่ยงชีวิตอย่างนี้ เราไม่สามารถเติมถังออกซิเจนได้ เราดำน้ำนะครับเราทิ้งถังออกซิเจนเลย ท่านเชื่อไหมครับว่าราชการทั้งประเทศที่เราหาแล้วหามาได้เนี่ย มีประมาณ200กว่าถัง เราหยิบยืมภาคเอกชน ขอยืมขออะไรในส่วน เอกชนที่แข็งแกร่งแล้วก็ยืมในภูมิภาคนี้ทั้งหมดเนี่ย ได้มีอีกประมาณ200ถังเราได้400กว่าถัง เย็นวันหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่ ตามผมบอกว่าให้ไปรับของพระราชทาน ผมก็วิ่งทำหน้าที่นะครับอยู่ในถ้ำแล้วก็ต้องรีบมาดู ปรากฏว่า หน้าถ้ำ มีถังออกซิเจนพระราชทาน200ถัง อยู่ตรงนั้นแล้ว ซึ่งใจผมเนี่ย มันรู้สึกเหมือน ฝนตกจากฟ้าปลาบปลื้มประโลมใจจนพูดไม่ถูกเหมือนกันผมไปเรียกไปเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหัวหน้าซิล มาร่วมดูโดยทุกคนปลาบปลื้มหมดแล้วเราก็ตัดสินใจว่า ถ้าเราได้ถังออกซิเจนครบ600ถังเนี่ยเราเริ่มปฏิบัติการได้ตามแผนเลย ตลอดเวลาเนี่ย มีของพระราชทานเข้ามาเกือบทุกวัน ชุดดำน้ำที่เป็นเรียกว่าเวทสูทน้ำในนั้นเย็นมากนะครับอุณหภูมิประมาณ 17-18 องศาเซลเซียสถ้าใส่ชุดแบบธรรมดาเนี่ยไม่สามารถดำได้ ก็ต้องเวทสูทโดยเฉพาะเด็กแล้วชุดเวทสูทสำหรับเด็กเนี่ยหายากมาก นะครับเราพยายามหาได้ส่วนหนึ่ง ก็พระองค์ท่านก็พระราชทานเวทสูทกับอุปกรณ์ดำน้ำที่ดีที่สุดเนี่ย มาให้เรา
ในสิ่งที่พวกเราได้ทำงานภายในถ้ำ พระองค์ท่านได้พระราชทานสิ่งของมากมาย นะครับ อย่างที่เราได้เห็นเนี่ยอย่างชัดเจนก็คือขวดอากาศ 200 ขวดนะครับ และก็อุปกรณ์ดำน้ำอีกหลายรายการ ซึ่งเป็น เรื่องที่สำคัญมากๆในการทำงานในการช่วยเหลือน้องๆออกมาจากถ้ำในครั้งนี้นะครับ ตรงนี้ก็พวกเราทั้งหลายก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ
ภารกิจช่วยเหลือน้องๆ 13 หมูป่า 2 ปีที่ผ่านมา มีอุปกรณ์หลายอย่างที่มีความจำเป็นและหายากมาก ซึ่ง ในหลวงท่านก็ได้ส่งผู้แทนมาติดตามสถานการณ์ตลอด แล้วก็ได้ เรียนให้ท่านทราบนะครับ ซึ่งท่านก็ได้พระราชทานอุปกรณ์ต่างๆ จนภารกิจสำเร็จ
น้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานอย่างต่อเนื่อง โดยทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน โดยมีจิตอาสาพระราชทานและจิตอาสาภาคประชาชนหลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกภาคของประเทศไทย มุ่งมั่นตั้งใจเดินทางมาร่วมกันช่วยเหลือให้กับผู้ปฏิบัติงานกู้ภัย 13 ชีวิตหมูป่าทุกชาติ รวมถึงผู้ปกครองของทีมหมูป่า สื่อมวลชนจำนวนรวมนับหมื่นคน ทั้งด้านอาหารการกิน สถานที่ปฏิบัติงาน การเดินทาง ที่พัก การดูแลทำความสะอาดเสื้อผ้า และอื่นๆ ให้ได้รับความสะดวกสบายมากที่สุด
ผมได้รับโทรศัพท์ นะครับ จากราชเลขา นะครับ ด้วยถ้อยคำที่ให้กำลังใจมากถ่ายทอดให้กับ ผมพร้อมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคน นะครับแล้วก็ถ่ายทอดไปถึงผู้ปกครองเราจะปฏิบัติหน้าที่ดีที่สุด เพื่อให้นำเด็กออกมาได้โดยปลอดภัย นะครับพระองค์ท่านก็ทอดพระเนตรติดตามชมอยู่นะครับแล้วก็คงจะได้ประสานผ่านมาทางราชเลขานะครับเราก็รับมาทุกคนปลาบปลื้มหมด ในเย็นวันนั้นแล้วก็ราชเลขาก็ยังประสานกับทีมงาน จิตอาสา 904 นะครับจิตอาสาพระราชทานเนี่ย ให้เราช่วยกันจัดทำโรงครัวพระราชทานซึ่งวันรุ่งขึ้นวันที่5เป็นวันอังคารซึ่งเป็นวันปฏิบัติการวันที่4เท่านั้นเองนะ เราก็ตั้งโรงครัวพระราชทาน ท่านเชื่อไหมครับว่า ในสายพระเนตรของพระองค์เนี่ยทีมงานจิตอาสา 904 ที่ได้คุยกับเราเนี่ย ได้บอกด้วยว่าอาหารเนี่ยพวกเราทำกันทั้ง 24 ชั่วโมงอาหารอย่างน้อยต้อง4มื้อ แล้วมื้อดึกๆที่อากาศเย็นมากหรือฝนตกเนี่ยควรจะเป็นอาหารร้อน ซึ่งเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนต้องกล่าวได้ว่าพระองค์ท่านอะไรก็ตามในการปฏิบัติงานอยู่ในพระเนตรพระกรรณตลอดอยู่ในสายพระเนตรตลอดและพระองค์ท่านก็เอาใจใส่ดูแลพวกเราอย่างดี ผมว่า เหตุการณ์แล้วก็มีของพระราชทานมาไม่เฉพาะพวกเรานะฮะที่ให้เป็นเครื่องมือต่างๆ ไปถึงผู้ปกครอง นะครับแล้วก็พระองค์ท่านพระราชทานกลัวว่าจิตอาสา ของเราเองอาจจะมีไม่พอก็เป็นจังหวัดแรกนะครับที่ได้รับ อาสาสมัครจิตอาสาพระราชทาน 904 มปรเนี่ย รับสมัครเพิ่มเติมใน ภูมิภาคที่จังหวัดเชียงรายได้รับเป็นจังหวัดแรกที่ได้รับพระราชทานจากพระองค์ที่ตรงนี้ เราก็รับสมัครแล้วก็จิตอาสาก็ร่วมกันทำทุกอย่างนะครับ กิจกรรมมากมายเข้าไปอยู่ในถ้ำแล้วเจ้าหน้าที่ที่จะไม่สามารถทำได้อย่างเช่นทำความสะอาดโรงครัวเก็บ ขยะที่รกรุงรังหรือทำจัดพื้นที่แลนด์สเคปต่างๆ รวมทั้งส่งคืนพื้นที่ให้เหมือนอุทยานแบบเดิมเนี่ย เป็นจิตอาสาพวกเราช่วยกันเป็นพันคน ถ้าไม่ใช่ ความแข็งแกร่งของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่ของเมืองไทยมีมาต่อเนื่องนับพันปีนะครับ แล้วไม่ใช่สิ่งที่ พระองค์ได้ ทอดพระเนตรนะครับติดตามสดับตับฟังพวกเราแล้วติดตามอย่างใกล้ชิดเนี่ย ผมเชื่อว่าภารกิจเนี่ยไม่สำเร็จผมยืนยัน แล้วก็ในฐานะที่เป็นหัวหน้าทีมปฏิบัติการนะครับในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ ค้นหาผู้สูญหายขุนน้ำนางนอนเนี่ย ผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ทุกคนปลาบปลื้มนะครับ เป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน นอกจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว นะครับพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ก็ให้การทอดพระเนตรแล้วก็ติดตามข่าวสาร แล้วก็ของพระราชทานอีกมากมายในกิจกรรมที่พวกเราปฏิบัติงานกัน 18 วัน 18 คืน
ที่สำคัญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานขวัญและกำลังใจแก่ 13 ชีวิตทีมหมูป่าและครอบครัวให้ทุกคนปลอดภัยตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคน โดยพระราชทานคำแนะนำในการจัดระเบียบพื้นที่หน้าถ้ำ ให้เจ้าหน้าที่ทำงานในการนำทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำเพื่อกลับบ้านอย่างรวดเร็วก่อนที่น้ำจะเอ่อเต็มถ้ำ และให้ทุกคนได้รับการดูแลทางการแพทย์อย่างมีประสิทธิภาพ นำตัวสู่โรงพยาบาลในพื้นที่อย่างรวดเร็ว ทำให้ทั้ง 13 ชีวิตทีมหมูป่าอะคาเดมี่มีชีวิตรอดกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวอย่างอบอุ่น และทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้มาจวบจนปัจจุบันนี้
ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงพระราชทานความช่วยเหลือมาโดยตลอด และทรงพระราชทานกำลังใจให้พวกผมและครอบครัว นับจากวันที่พวกผมปลอดภัยออกจากถ้ำหลวง ทุกคนต่างตั้งใจทำความดีเป็นคนดีที่จะตอบแทนพระองค์ท่าน และทุกๆภาคส่วน ตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ทำให้พวกผมกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติจนถึงทุกวันนี้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
หลังจากภารกิจสำคัญกู้ภัย 13 ชีวิตทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่สำเร็จไปได้ด้วยดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังได้พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะต่อครอบครัวของนาวาตรีสมานกุนันหรือจ่าแซม วีรบุรุษถ้ำหลวง อดีตหน่วยซิลผู้มีจิตอาสาปฏิบัติหน้าที่ดำน้ำวางถังอากาศเพื่อช่วยชีวิตน้องๆทีมหมูป่าแต่ต้องเสียชีวิตในขณะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถในช่วงแรกๆของการค้นหาและการกู้ภัยอย่างไม่ลดละ จ่าแซมได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศนาวาตรีและพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นกรณีพิเศษ ด้วยคุณงามความดีที่มุ่งมั่นในการช่วยเหลือชีวิตคนอื่นโดยไม่ห่วงต่อชีวิตตนเองนอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสรับสั่งให้รัฐบาลถอดบทเรียนการกู้ภัย 13 ชีวิตติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเพื่อเป็นโมเดลต้นแบบที่สามารถนำไปใช้ในการกู้ภัยในลักษณะเดียวกันทั้งในถ้ำน้ำการกู้ภัยในน้ำและบนบก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตารับทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยและนักดำน้ำจากนานาชาติที่ร่วมปฏิบัติการกู้ภัยถ้ำหลวงเป็นพระราชอาคันตุกะของพระองค์จนกว่าจะเดินทางกลับประเทศ และได้พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ให้แก่บุคคลที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายจำนวนทั้งสิ้น 187 คน และเหนือสิ่งอื่นใดที่ตราตรึงอยู่ในหัวใจคนไทยและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รัฐบาลจัดงานเลี้ยงขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับภารกิจช่วยเหลือ 13 ชีวิตทีมหมูป่าอะคาเดมี่ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนภายใต้งานที่รวมใจทุกคนเป็นหนึ่งเดียวโดยพระราชทานอาหารเลี้ยงแก่ผู้ร่วมงานทุกคนทำให้ทั่วโลกได้รับรู้ถึงพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยไม่ว่าจะเผชิญกับภัยพิบัติร้ายแรงใดๆก็ตาม พระองค์ไม่ทอดทิ้งประชาชน การมาร่วมรำลึกในงานครบรอบ 2 ปี กู้ภัย 13 ชีวิตทีมหมูป่าอะคาเดมี่ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เป็นเสมือนการนำบทเรียนสำคัญที่เคยประสบและเผชิญร่วมกันมาแลกเปลี่ยน ที่สำคัญจากเหตุการณ์กู้ภัยสถานโลกในครั้งนั้น ได้ก่อให้เกิดมิตรภาพที่ยั่งยืนอย่างไร้พรมแดน